สวัสดีครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป จะไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ อย่าหวังมันนิรันดร์กาลเราท่านรู้ เมื่อตั้งอยู่แล้วก็รับไปกับการ เกิดแก่เจ็บตาย ต่างว่ายวน ตามต้นทุนบุญกุศลที่สรรสร้าง ทั้งบุญบาปจะติดตัวไปชั่วกาล จวบถึงการอวสานก็ยังคง หลายชีวิตละหลวมตอนสวนบท จนลืมกฎกติกาโลภโกรธหลง กว่าจะรู้ก็สายไปไม่ปล่อยปลง งานเสียทรงเสียศักดิ์ไร้หลักการ เพราะพื้นฐานตัณหาพาให้หลง ชักนำให้ต่ำลงในสงสาร ก่อจริตคิดต่ำกระทำการ จนผูกติดเป็นสันดานประจานตน โลภโกรธหลงจงใจให้ใฝ่ต่ำ จะไม่ทำให้เกิดสุขสร้างกุศล ความต่ำช้าย่อมระส่ำในวังวน เกียรติศักดิ์ศรีคน บนจนระบือ เกิดเป็นคนวนว่ายในภูมิภพ บทสุดท้ายในตอนจบก่อนลบชื่อ คุณความดีที่เป็นทุนอยู่ในมือ ความเชื่อถือศรัทธาค่าของคน มีบ้างไหมใครบ้างที่สารสร้าง ทั้งทรัพย์สินสลึงคารตราการผล เอาติดตัวไม่บำรุงบำเรอตน ไม่มีแม้เลยสักคนที่ได้ไป ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ หากที่ฝ่ามือไม่มีแผล บุคคลที่ใช้ฝ่ามือนำยาพิษไปได้ เพราะยาพิษจะไม่ซึมเข้าไปยังฝ่ามือถ้าไม่มีแผล เหมือนบาปจะไม่มีแก่ผู้ไม่กระทำบาปเช่นนี้ บุคคล ควรจะ ทำให้รู้ให้แยกแยะให้ถูกว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป และถ้าอยากมีความสุข ก็จงกระทำบุญเยอะๆนะครับละเว้นจากการทำบาปสวัสดีครับ